Pick a Card นะคะ เป็น reading สำหรับเดือนกรกฎาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ กับความรักเนาะ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ในเดือนกรกฎาคมจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้จะมีทั้งหมด สาม ช้อยให้คุณได้เลือกนะคะ ตะเกียง หินเซเลไนท์ แล้วก็ ไม้ยูนิคอร์นนะคะ หรือคุณจะเลือกที่รูปภาพก็ได้นะคะ ความรักนะคะ อันนี้จะน่าจะเหมาะสำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์แหละนะคะ เออ ถ้าโสดเนี่ยน่าจะ อาจจะพูดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะแยกคลิปโสดให้ต่างหากนะคะ โอเคนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ห้าวิเลือกไพ่ไปด้วยกันเริ่มเลยค่ะ โอเคนะคะ หวังว่าคงได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันนะคะ ที่กองที่หนึ่งก่อนเนาะ หมอโบทำไว้อย่างนี้นะ อ่ะ มาดูเดือนกรกฎาคมของเรานะคะ ความรักจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังเนาะ เป็น general reading นะคะ อ่ะ คอร์สไพ่ยิปซีนะคะ รุ่นที่ สิบเอ็ด นะคะ Master Universe ใครที่สนใจนะคะ ก็ลงทะเบียนกันมาได้นะคะ ถึง ถึงไหนอะ ถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ เพราะว่าเรา อ่า หมดเขตเนาะ เพราะว่าเราเรียนกันวันที่ อ่า ปลายเดือน ปลายเดือนกรกฎาคมนะคะ ไงถามแอดมินมาได้ มีใบประกาศนียบัตร แล้วก็มีคลิป ทั้งก่อนเรียนแล้วก็หลังเรียนให้นะคะ ให้คุณไป เต็มๆเลยนะคะ มาดู energy ของคนที่ เลือกกองที่หนึ่งนะคะ พลังงานความรักของคุณเป็นยังไงนะคะ อุ้ย wedding ขึ้นมาเลยเหรอ <laughs> มีใครจะแต่งงานหรือเปล่า หรือว่าวางแผนแต่งงานนะคะ ในเดือนกรกฎาคม เอาสักห้าใบแล้วกันนะคะ ในแต่ละกอง ความรักความสัมพันธ์ อ่า ขนนก forgive and forget นะคะ โอเคนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ มันเป็นมีความรักที่ น่าจะมาสักสองสามอย่างนะคะ อันนี้เป็นดวงรวมนะ บางคนนะคะ เข้าไปถึงในเรื่องของการแต่งงานนะคะ จุดจบการลงเอยอยู่ที่การแต่งงานนะ เป็นช่วงเวลาที่ พวกเราแบบ เอ่อ คลั่งรักนะคะ in love นะคะ อืม คนนี้น่าจะเป็น past life ของคุณนะคะ มีความหลงไหลคลั่งไคล้กันน่าดูนะคะ คนนี้เป็นคนจากอดีตชาติของคุณแหละ มีการแต่งงานเกิดขึ้นนะคะ หรือมีการที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์น่ะนะคะ บางคนก็คนรักเก่ากลับมา มีการให้อภัยกันเกิดขึ้นด้วยนะคะ สมมุติว่าคุณโสดก็อาจจะมีคนใหม่นะคะ ที่มาจากอดีตชาติเข้ามาเช่นกัน เป็นความหลงไหลเป็นสายคลั่งรักเนาะ มาดูคนที่เลือกกองนี้หน่อย เป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่เลือกกองนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น energy ของชาวธนูหรือสิงห์เมษนะคะ อ่า กับความรักเนี่ย มัน ก็จริงจังนะ ความรักจริงจัง ถึงขั้น ถามว่าเหนื่อยไหม บางคนก็เหนื่อย ถ้าคุณเป็นฝ่ายทุ่มเทอะนะ <laughs> เหนื่อยข้างรักอะค่ะ เหนื่อยข้างรัก อืม ตอนนี้เหมือนน่าจะมีความสับสนเกิดขึ้น น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เออ มีการแบบ อาจจะมีการนอยเกิดขึ้นกับการนัดไว้ก็ไม่มา ไม่ทำ ไม่ทำตามคำพูด อาจจะทะเลาะกัน คอนฟลิกต์ นิดนึง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในเรื่องของบางท่านอาจจะแบบ เออ คู่เราทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเวลาให้กันและกันอย่างเงี้ยก็มีนะคะ อืม ในเดือนกรกฎาคม มาดูไฮไลท์หน่อยนะคะ อ่า เดี๋ยวนะ โอเค มืดไหม ไม่มืดนะ อ่า ไฮไลท์นะคะ อ้าว คุณอาจจะเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างได้ลงตัวนะ ถ้าคุณมีปัญหา อย่างเช่นทะเลาะกันนะคะ หรือว่าเคลียร์ในเรื่องของการงานอะไรอย่างเงี้ย เป็นเดือนที่เราพยายามที่จะเคลียร์ความสัมพันธ์นะคะ ให้ balance นะคะ ไปพร้อมกับการงานด้วยอย่างเงี้ย เช่นกัน แล้วความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะ หมอโบรู้สึกว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นสไตล์ของการจัดการนะคะ กับการใช้ชีวิตด้วย ดังนั้น ก็ไม่แน่นะคะ มีการแบบวางแผนการแต่งงานกันเกิดขึ้น ถึงขั้นอยากจะทุ่มเท อยากจะไปให้แบบไกลกว่านี้แล้ว อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่คลั่งรักพอสมควรนะคะ ที่คลั่งรักพอสมควร เอ่อ คนที่คุณดิวด้วยนะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้ พฤษภมังกรกัน กุมเมถุน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ซึ่งเป็นเดือนที่ จะเข้าขั้นจริงจังอะในเรื่องของความรัก ถ้าคุณยังไม่แต่งงานก็ถึงขั้นว่าวางแผนก็ได้ วางแผนหรือว่า มีการแบบ ปูทางในเรื่องของความสัมพันธ์อะว่างั้นเถอะ ส่วนสำหรับคนโสด อืม คนโสดอะมันมีโอกาสในเรื่องของการเจอใครสักคนอยู่นะคะ แต่เหมือนตัวของคุณเองจะไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่ นะคะ อ่ะ ขอดูคนโสดหน่อย คนโสดมีโอกาสเริ่มต้นนะคะ คนนี้นะคะ น่าจะเป็นชาวทางไกลต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ แต่ตัวเองจะรู้สึกไม่ค่อยอยากที่ คือคุณยัง คุณยังอยากครองความโสดต่อ คุณยังอยากใช้ชีวิตต่ออยู่อะค่ะ ในเดือนนี้ นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ แล้วคุณโฟกัสที่งาน แล้วก็โฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองทำซะมากกว่านะคะ อ่ะ ถ้าเปิดใจเป็นไง คุณยังไงคุณก็ไม่เปิดใจสายโสดนะคะ อืม คือคุณยังไม่ว่างอะค่ะในเดือนนี้ คนก็เลยยังเข้ามาไม่ได้ <laughs> นะคะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่อะคุยกันหรืออะไรอะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ถึงขั้นแบบมันหลงไหลนะคะ มันหลงไหล มันถึงขั้นอยากจะจริงจังอยากไปข้างหน้าถึงขั้นแต่งงานเนาะ ส่วนใครนะคะที่มีปัญหากันนะคะ ทะเลาะกันคุณจะกลับมาคืนดีกัน ส่วนคนที่แบบว่า ทะเลาะกันไปแล้วเลิกกันแล้วเนี่ย ถามว่ากลับมาไหมหมอโบกลับมานะ เนี่ยเห็นไหม มีโอกาสกลับมาในเดือนกรกฎาคมนะคะ เนี่ยรอจังหวะอยู่คิดอยู่นะคะ กลับมายังไงก็กลับมาเห็นไหม อืม เลิกกันไปแล้วเขาจะกลับมาไหมกลับมาค่ะ คนเนี้ยมีการกลับมาของคนรักเก่าเกิดขึ้นด้วยนะคะ เออ มาดูนะคะ คนรักของคุณหรือคนที่คุณนึกอยู่ในหัวตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะ อ่ะ ความอบอุ่นความมั่นคงครอบครัวเกิดขึ้นนะคะ การพัฒนาหรือการปรับความเข้าใจกัน การเป็นแบบ อันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ มีความคิดไปในทิศทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย นี่คือสิ่งที่เขาอะคิดนะคะ เออ อุ๊ย แต่งงานจริงๆด้วย ไพ่แต่งงานเกิดขึ้นนะคุณ หรือคนที่คุณคบอยู่มีโอกาสไปได้นะ มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์น่ะนะคะ แล้วก็ความสุขนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่คุณน่ะโฟ- โฟกัสนะคะ ที่จะให้ความพิเศษซึ่งกันและกันนะ หรือว่าบางคนคบกันก็พากันไปเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้กับครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ขอดูคำแนะนำหน่อยนะคะ ขอดูคำแนะนำสำหรับคนที่เลือกตะเกียงหน่อยนะคะ คำแนะนำ เอ้า อาจจะได้ไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์นะคะ อาจจะได้ไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์ ใน ในเดือนนี้ หรือว่า มีบางอย่างเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ อาจจะเปลี่ยนจาก friend zone มาเป็นแฟน หรืออาจจะแบบ มั่นหมายแต่งงานนะคะ หรือว่ามี commitment กันนะคะ ยังไงก็ยินดีด้วยสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนะคะ โอเค ขอให้คุณโชคดีนะคะ ต่อมากองสองนะคะ กดสองมารัวๆค่ะ มาดูพลังงานความรักของคุณก่อนนะคะ จาก Oracle Love เป็นความรักความสัมพันธ์แบบไหนเนาะ <laughs> ใช่ถูกใช่เลือกถูกกองหรือเปล่านะคะ อืม Karmic Goodbye Let's go Destiny Sudden โอ้ย มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนเลย กองสองนะคะ นี่คือความสัมพันธ์นะ energy ที่ขึ้นนะตอนนี้ แต่มัน มันดีและไม่ดี มันดีอย่างคือว่ามันถึงจุด มันถึงจังหวะของเวลานะ ในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบลักษณะใดก็ตามนะ แต่หมอโบรู้สึกว่า อะ ถ้าบางคนนะ ให้เลิกกันแบบฉับพลันอะนะคะ แบบ say goodbye กันแล้วก็ปล่อยกันไปเนี่ยนะคะ ถือว่าคุณโชคดีหมดเวรหมดกรรม เพราะเขาคือคาม่าของคุณนะคะ เออ คู่กรรมอะนะคะ เป็นคู่กรรมกัน มันเป็นจังหวะหนึ่งที่พอดิสนีย์มา มันถึงจังหวะที่เรากับเขาไม่ใช่ของกันและกัน มันก็ถูกจักรวาลเหวี่ยงนะคะ เออ อย่างที่บอกไม่มีอะไรบังเอิญ <laughs> แต่การเลิกกันมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบง่ายสำหรับเรา เพราะว่าแต่ที่ที่ช็อกเลยอ่ะ ก็คืออยู่ดีก็ก็แยกกัน อยู่ดีก็มีปัญหากันเกิดขึ้นนะคะ เออ กองนี้เป็นมันเด่นในเรื่องนี้มาก ทีนี้เรามาดู พลังงานของคนที่เลือกกองนี้เป็นไง คุณที่เข้ามาดูกองที่สองนะคะ Five of Cups อ่ะ น่าจะเกิดเรื่องขึ้นแล้ว ตอนนี้อยู่ใน energy ของความแบบเสียใจอ่ะ เหมือนเขาเทเราหลอกเรา ความจริงถูกเปิดเผยนะคะ เนาะ กับความเจ้าชู้ของใครสักคน เออ แต่คุณก็ฮีลใจตัวเองได้ดีนะ ถึงภายในเราจะยังคอตกเสียใจอยู่ แต่เราก็พยายามที่จะมองโลกในแง่ดี พยายามที่จะแบบทำตัวให้มันไปต่อได้อะคุณแบบมีความหนักแน่น คุณเหมือนมีคนเป็นคนที่อดทนแล้วก็หนักแน่นพอนะคะ อืม แต่ตอนนี้หมอโบรู้สึกว่าเออคุณก็แบบมีรอยยิ้มขึ้นบ้างได้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม judgment มันเป็นการปลดปล่อยนะคะ อะไรที่มันการรอคอยที่นานแสนนาน หรืออะไรที่มันทำให้คุณทุกข์มาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือคุณตอนนี้ ถ้าไม่ใช่แสดงว่าเลือกผิดกอง เอาละค่ะ คนที่เลือกกองนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวกันย์มังกรพฤษภราศีกุม ราศีพิจิกก็ได้นะคะ หรือวันอังคารวันเสาร์อย่างเงี้ยเนาะ อ่ะกองที่สองใครสนใจเรียนคอร์สไพ่ยิปซีนะรุ่นที่สิบเอ็ดนะ Master Universe <laughs> ก็ทักมาได้นะคะเออเพราะว่าวันนี้ไม่ได้แปะคลิปประชาสัมพันธ์พูดเอาดีกว่านะคะ อ่าเรียนนะคะ มีใบประกาศนียบัตรให้มีคลิปวิดีโอนะคะให้ทั้งก่อนเรียนและก็หลังเรียนด้วยนะคะ เรียนเสร็จดูดวงไปเลย มาดูหน่อยนะคะว่าไฮไลท์ของคุณในเดือนกรกฎาคมจะเป็นยังไงกับความสัมพันธ์เนาะ อ่ะ อืม The Death ขึ้นมา อืม ความสัมพันธ์บางทีมันก็มีสัญญาณในเรื่องของการ on on off off มาสักพักหนึ่งแล้ว นะคะ ถามว่าเราเหงาไหมเราคิดถึงเขาไหมเราก็คิดถึงเขาเราก็เหงาแหละ <laughs> แต่มันมีหมอโบไม่แน่ไม่แน่ใจว่ามันมีเกี่ยวกับการเงินเข้าไปเกี่ยวข้องหรือเปล่าสำหรับบางคู่นะคะ เอ่อ ถ้าคุณเป็นเป็นประเด็นอยู่คุณถามว่ามันจะจบได้ไหมหมอโบจบได้ค่ะ นะคะเพราะไพ่ขึ้นมาเปอร์เซ็นต์ของการจบมันเยอะมากนะคะ ในเดือนกรกฎาคม บางท่านดิวกับชาวทางไกล นะคะ ดิวกับชาวทางไกล หรือคนที่เป็นแบบ ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติก็ได้ ชาวธาตุน้ำนะคะกรกฎมีนพิจิกธนูอย่างนี้ก็ได้นะคะ อืม แล้วถ้าโสดล่ะถ้าโสดนะ Energy คนโสดน้อยมากอยู่ในนี้ ถ้าโสดเป็นไง โอ้ยไพ่ขึ้นมาถ้าโสดนี่ยังไม่ใช่จังหวะนะคะ <laughs> เพราะว่าบางคนก็เพิ่งจะโสดอะนะคะมันก็เครียดอยู่อะค่ะ อืม คือคุณพยายามออกจากอดีตก่อนนะคะ บางคนก็เพิ่งโสด กำลังแบบเคลียร์กับไมค์กับสมองของตัวเองอยู่ นะคะเป็นเครียดพอสมควรหรือบางทีก็ โสดแล้วพยายามที่จะแบบ หาอย่างอื่นทำที่ทำให้ตัวเองไม่เครียดมากนะเออ นะคะเนี่ย อาจจะไปแอบชอบใครแอบมองใครอยู่ก็ได้นะคะยังไม่ใช่จังหวะนะคะเป็นแค่การแอบมองเฉยๆตัวเราก็เป็นเหงาๆอยู่ ก่อนหน้านี้มันก็มีคนเข้ามาแหละแต่เราไม่ไม่สนใจหรือยังไม่รู้ตัวเฉยๆนะคะ อ่าสำหรับคนที่มีคู่นะคะสำหรับคนที่มีคู่ถ้าไม่ใช่เคสที่มีปัญหา อ่า เป็นไงบ้าง สำหรับคนที่มีคู่นะคะ คิดถึงกันน่ะ เป็น long distance หรือเปล่า ใช่ ทางไกลด้วยเนี่ย long distance หรือเปล่า คิดถึงกันนะคะ คนนี้เป็นคนที่ โอ้ The Hierophant นะคะ รู้สึกดีกับคุณนะ แต่เนื่องจากหน้าที่การงานหรือตำแหน่งหรืออะไรอ่ะ บางครั้งเขาอาจจะ มาแบบ take action ในความโรแมนติกไม่ได้ มันเลยทำให้ต่างคนต่างเหงานะคะ ต่างคิดถึงกัน ได้แต่คุยกัน แต่ก็แบบ มีข้อตกลงกันน่ะ เออ ประมาณนี้ แต่เขาก็แบบ เออ ยังรักคุณดีเหมือนเดิมสำหรับคนที่มีคู่นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานทำให้เราแบบเหงาไม่มีเวลาเจอกันนะคะ ทางไกลด้วยอย่างเงี้ย อืม ไม่ได้มีแบบอะไรที่มันต้องเป็นห่วงนะคะ ส่วนสำหรับคนที่กำลังเลิก ตอนนี้มันมีเรื่องให้ต้องเลิกอะค่ะ คือปรับฉับพลัน สิ่งนั้นมันคืออะไร เกี่ยวกับครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้อง เกี่ยวกับการจบนะคะ การจบการหย่า ตัดสินใจที่จะจบได้ด้วยดีนะคะ สำหรับคนที่ อ่ะ กำลังจบนะคะ ของกองที่สองเนาะ มาดูว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณสำหรับคนที่กำลังจบตอนนี้ หรือ อ่ะ ก็หันหลังให้กันนานแล้วนะคะ อืม ใจไม่ใจออกกันนานแล้วนี่ ถึงเขากำลังที่จะแบบว่าหา ไม่ใช่สิ เขากำลังแบบมองไปข้างหน้านะคะ เออ เขาเตรียมใจอะไรแล้วนะคะ เขาก็ซุ่มเตรียมใจแล้วนะคะ อืม สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณตอนนี้มันเหมือน อ่า พยายามที่จะเลิกด้วยได้ด้วยดี แล้วก็พยายามที่จะไม่มีปากเสียงมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถามว่าเลิกแล้วหรืออะไรแล้ว เขาก็ยังแอบมองแอบส่องคุณอยู่ ถามว่าเจ็บไหม เจ็บนะคะ มันเป็นสามดาบ ความสัมพันธ์พวกคุณก็เจ็บอยู่ แต่พวกคุณก็คุยกันได้ด้วยดีนะคะ เออ เลิกกันแบบ อ่า ต้องเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย พอมาถึงจุดนึงแล้วแบบ มันพูดไม่ออกอ่ะ เหมือนคำสีเบาอ่ะ ไม่ <laughs> มีคำจะพูดนะคะ ประมาณนั้นน่ะ อ่ะ ส่วนสำหรับคนที่ยังดีๆกันอยู่มีอะไรบ้างนะคะ ความในใจของเขา ฉันคิดถึงเธอ ฉันโหยหาเธอนะคะ แล้วฉันก็แบบอารมณ์ก็แบบไม่ค่อยจะโอเค Three of Cups นะ มีความกังวลว่า เอ้ย เธอจะไปมีมือที่สามหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เออ มีความกังวลอยู่นะ หึงหวงเกิดขึ้นค่ะ มีการหึงหวงกันเกิดขึ้นต้องระวังนะ สำหรับคนที่ไม่มีปัญหาปาร์ตี้หึงหวงนะคะ แบบไม่คาดฝัน เออ อาจจะมีปัญหาทะเลาะกันได้นะคะ โอเค ขอคำแนะนำให้สำหรับทุกคนนะคะ คำแนะนำนะคะ จงโฟกัสที่แบบครอบครัวความอบอุ่นนะคะ แล้วก็มีความจริงใจให้กัน ดูแลหิวหัวใจของตัวเอง แล้วก็รอบคอบนะคะ เออ รอบคอบกับคำพูดอะไรอย่างเงี้ย ทำสมาธิบ้างก็จะดีเหมือนกันนะคะ อืม พยายามหยอดคำหวานให้กันนะคะ พูดจาเพราะๆใส่กันอะไรอย่างเงี้ย เนาะ คนนึงก็อาจจะเป็นคนที่ใจเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อีกคนนึงก็ เออ คอยตามกันนะคะ ไม่ใช่ร้อนก็ร้อนใส่กันนะเนาะ อ่ะ ขอให้โชคดีนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะ ทีนี้เราไปต่อกองที่สามนะคะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่สามนะคะ ม้ายูนิคอร์นนะคะ ความรัก ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงนะคะ มีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่าเนาะ <laughs> นะคะ ในเดือนกรกฎาคมสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังเพราะว่าเป็น general นะคะ ส่วนใครสนใจนะคะ คอร์สไพ่ยิปซีนะคะ ก็ สอบถามแอดมินมาได้นะคะ เรียนมีใบประกาศนียบัตรนะคะ มีคลิปให้นะคะ ก่อนการเรียนแล้วก็หลังการเรียนอัดแบบสดๆให้นะคะ ใน ทุกๆคาบให้นะคะ อ้าว ทำไมมันดังอย่างนี้ อุ๊บ <laughs> ไปเริ่มกันเลย ขอดูพลังงานของ Oracle นะคะ ความสัมพันธ์เป็นยังไง Energy ของพวกคุณ โอ้ย Deception ขึ้นมาเลยเหรอ Wait for the one New chapter Separation The truth The truth นะคะ ความจริงนั่นแหละ อืม หมายความว่าไงอะ <laughs> หมายความว่าไงนะคะ เอาล่ะ ความสัมพันธ์เนี่ยมันมี อาจจะได้เห็นความจริงนะคะ ของอีกฝั่งนึงว่าเขาสวมหน้ากากใส่เรา กับสิ่งที่เขาปก ปกปิด ปิดบังซ่อนเร้นกับความรู้สึกที่เขามี หรือเขาพยายามสวมหน้ากากใส่เราแบบที่จริงแล้วมันไม่ มันไม่เป็นอย่างที่เขาพูดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนก็อยู่ด้วยกันแล้วก็รอวันไปจากกัน ต่างคนต่างรอ new chapter ใหม่หรือเปล่า อันนี้หมอโบไม่รู้นะคะ เออ สายโสดเนี่ยมีโอกาสนะคะ ที่การรอคอยใครสักคนหนึ่งที่แบบ เออ รอคอย รอคอยคู่ หรือว่าได้เจอใครสักคนเป็น new chapter ใหม่ของคุณ ถือว่าดี ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาน่าจะอยู่ในช่วงของการแยกย้ายนะคะ จัดการแยกย้ายสถานการณ์ เคลียร์ใจกันอะไรอย่างนี้นะคะ เออ แต่สิ่งที่สำคัญคือ มันมีความจริงเกิดขึ้นนะคะ กับสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใต้หน้ากากนั้น เออ ดู energy ของคนที่เลือกกองที่สามหน่อยนะคะ อุ๊ย เอา <laughs> อุ๊ย ขึ้นมาเลยเหรอ อืม หลายคนหลายท่านก็จะเป็นชาวเมถุนตุลกุมนะคะ ธนู อะไรอย่างเงี้ย คุณสับสนกับการเริ่มต้นใหม่นะ บางคนก็กลับมาเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าก็มี แต่มันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย เออ คุณพยายามที่จะคิดว่าตัวเองมีความสุข เอาตรงๆต้องมีปัญหาในเรื่องของมือที่สาม หรือความลับอะไรบางอย่างถูกเปิดเผยนะคะ ถ้าไม่ใช่แสดงไม่ใช่กองของคุณ ตอนนี้คุณกำลัง คุณกำลังรู้สึกคุณ หมอโบไม่รู้จะพูดยังไง มันอึดอัด มันอยู่ในจังหวะที่อารมณ์ร้อนใส่กันด้วยนะคะ อาจจะทะเลาะกันเพราะว่าอารมณ์ของอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะ อืม คุณพยายามที่จะใจเย็นแบบ โอเค เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าขี้เกียจ take action อะไรอย่างเงี้ย อืม บางคนก็เพิ่งเริ่มต้น แต่ก็ยังไม่ ไม่ได้เคลียร์ของเก่า ยังไม่ได้เคลียร์ความสัมพันธ์เก่าที่มัน มันแบบ ให้มันแบบยุติอย่างเงี้ย เออ เหมือนเพิ่งแยกกันแล้วไปมีคนอื่นก็มี เออ กองที่สามอ่านยากนิดนึง <laughs> กองที่สามอ่านยากนิดนึงนะคะ ดูไฮไลท์ของคุณในเดือนกรกฎาคมก่อน อืม มันเหนื่อยอ่ะคุณ ความสัมพันธ์ของพวกคุณ on on off off เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวอารมณ์ นะ บางคนก็ทางไกลอ่ะ บางคนก็ทางไกล เลิกกันทะเลาะกันก็กลับมาคืนดีกันอีก เลิกไม่ขาดนะคะ ก็ยังอยู่อย่างนี้ต่อไปนะคะ เออ ว่าไงดี เอาไงดี อ่ะ สำหรับสายโสดก่อนแล้วกัน <laughs> สายโสดก่อนแล้วกัน สายโสดตอนนี้แฮปปี้กับตัวเอง ฮิวใจกับอดีตที่ผ่านมาเนาะ หรือไม่คุณก็ยังรู้สึกว่าคุณกลัวนะคะ กลัวการเริ่มต้นใหม่นิดนึง เพราะคุณแบบ เฮ้ย ฉันรอใครสักคนที่มันใช่เลยอะ่ะ เออ คุณพย- คุณพยายามแบบว่าคิดบวกอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นไปได้ไหมที่ใครจะเข้ามา เป็นไปได้ แต่อย่าเพิ่งเทใจให้หมด ดูก่อนนะคะ ค่อยๆใช้เวลาเนาะ มีโอกาสอยู่ค่ะ สำหรับสายโสดนะ อาจจะเป็นชาวทางไกล หรือว่า เอ่อ คนที่แบบว่าวนไปเวียนมาที่เรายังอยากที่จะคุยกับเขาอยู่ก็ได้ เพราะคุณอาจจะรอคนคนนั้นอยู่ก็ได้นะคะ ใครล่ะฮือ ใครล่ะฮือ อาจจะเป็นชาวกรกฎชาวตุลนะคะ หรือชาวพิจิกก็ได้ ธาตุน้ำอะ สายโสดเนาะ สำหรับคนที่มีปัญหานะคะ ที่กำลังแบบเหนื่อยๆอยู่ตอนเนี้ย บางคนก็กำลังจะตัดใจอะค่ะ ทำใจก่อน บางคนก็เหมือนเราต้องทำใจเราต้องตัดใจประมาณเนี้ย อืม คุณกำลังจะ move on นะคะ คุณกำลังจะ move on ไปสู่ new chapter ใหม่ คุณรู้แล้วแหละว่ามันเป็นยังไง คุณรู้ความจริงแล้วนะคะ กับหน้ากากทั้งคุณทั้งคุณและเขาอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบพยายามฝืนกันอะแต่มันว่าไปไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ มันก็เลยต้องแยกย้าย เพราะต่างคนต่างเฮ้ยอยากเริ่มต้นใหม่อย่างเงี้ย เออ กับอะไรที่ใช่สำหรับของกันและกัน โอเค ก็ยังเหงาอยู่นะคะ บางคนก็เพิ่งเลิกกันกับกับเขาแล้วก็ยังเหงายังคิดถึงเขาอยู่ ยังโทรยังนั่นอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่มันเป็นการตัดสินใจแล้ว มันเป็นเรื่องปกติที่จะเหงาบ้างที่จะคิดถึงบ้างนะคะ อืม ใจคนก็เป็นอย่างนี้แหละ มันอะไรมันง่ายหมด แต่ใจคนเนี่ยมันยากนะคะ <laughs> ใจคนความคิดคนความรู้สึกมันยาก ความสัมพันธ์คนก็หนักอยู่นะ มีครอบครัวมีการเงินเข้าไปเกี่ยวข้อง เหนื่อยนะคะ เหนื่อย ทำไมถึงเหนื่อย งาน งานก็เหนื่อยนะคะ เหมือนเราแบบ take care เรื่องงานไม่พอ ยังต้องมา take care กับความสัมพันธ์อีกอะ คุณเลยรู้สึกว่าคุณเหนื่อย double นะคะ อืม สำหรับคนที่แบบว่าจะกลับมาภายในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นไง เออ ก็ให้อภัยกันอย่างเงี้ยนะคะ ปรับความเข้าใจกัน อืม ประมาณนี้ สำหรับคนที่ไม่เลิกล่ะหมอโว ถ้าแค่ทะเลาะกันน่ะ มันคืออะไร อ่า ถ้าคุณทะเลาะกันคุณสองจิตสองใจอยู่ตอนเนี้ย จะยังไง จะไปต่อหรือพอแค่นี้ จะแยกไหม หรือยังไง หรือจะให้อภัย นี่คือสิ่งที่คุณคิดนะคะ เพราะมันยังไม่ได้มีช้อยอ่ะ คุณรู้สึกแบบนี้ บางคนก็มีช้อยเข้ามานะคะ จะเลือกใคร มันอยู่ดีอีกคนนึงก็ทักมาอย่างเงี้ย ก็มี <laughs> ทำไมเคสนี้อ่านยากจังนะคะ เออ ถ้าสมมุติว่าคนเก่ากลับมาเริ่มต้นใหม่ล่ะ เป็น new เออ ถ้าคนเก่ากลับมาเริ่มต้นใหม่จะเป็นยังไง เหนื่อยอยู่นะ เหนื่อยอยู่นะ การเป็นคู่คามิกนะคะ แต่ยังไงยังไงมันเป็นอะไรที่ เราอาจจะยังไม่หลุดจากเขานะคะ เราอาจจะเป็นบททดสอบของกันและกัน เออ ถ้าผ่านบททดสอบอาจจะเป็นแบบคนที่ที่ได้อยู่ด้วยกัน เหมือนเหมือนบางทีคุณเชื่อว่าเขาเป็นคู่คุณ แต่บางทีคุณก็แบบอยากจะใจออกจากเขาอะในลักษณะนี้นะคะ อืม โอเค ทีนี้ขอดูคำแนะนำหน่อยนะคะ สำหรับกรณีของกองสาม ถ้าใช่กองของคุณนะ ขอคำแนะนำหน่อย เอาเคสสำหรับสายโสดก่อน สายโสดนะคะ เป็นจังหวะที่คุณอาจจะต้องแบบ แค่คุยก่อน นะอย่าเพิ่งกระโจนเข้าไปในความสัมพันธ์นะแบบคลั่งรักอะไรอย่างเงี้ยคุยคุยไปก่อนอย่าเพิ่งให้เต็มสิบนะคะ เออ แล้วก็สำหรับคนที่ความจริงถูกเปิดเผยใส่หน้ากากใส่กันอะไรอย่างเงี้ย นะคะ มันจะมีในเรื่องของความรู้สึกความผูกพันเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะมันจะทำให้เราอะจบยากนิดนึงอืม สำหรับคนที่ อยู่ในความสัมพันธ์ถ้าไม่เลิกกันสานต่อกันไปทำไง อ้าว happy ค่ะ happy โอเคดี สานต่อกันไม่มีปัญหาอะไรไม่ได้มีปัญหาอะไรกันค่ะแต่เลือกกรณีคุณ happy ดีไม่น่าล่ะคุณถึงเลือกสิบถ้วย ว่าคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรคุณเลือกสิบถ้วยอันนี้ก็ออกมาเป็นสิบถ้วย มีความสุขดีค่ะอบอุ่นนะคะและเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงดีในเขตที่แบบว่าไม่ได้มีปัญหานะคะ เอาละค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้เนาะ อืมขอให้ทุกคนโชคดีนะคะอืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะรอติดตามชมคลิปต่อไปช่วงนี้หมอโบจะออกคลิปแบบช็อตนะคะเป็นคลิปสั้นนะคะแบบมีหลากหลายหัวข้อมากยังไงฝากไปติดตามนะคะจะได้ไม่เบื่อไม่เหงากันเนาะขอบคุณมากมายค่ะเลิฟๆค่ะ